สำหรับพ่อศรสุริยวงศ์ก็ เป็นแม่ทัพนะเพราะหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านลาวเวียงอพยพมาจากเวียงจันทร์ สมัยปลายกรุงศรีอยุธยา เท่าที่ทราบก็คือท่านเนี่ยจะชอบ เรื่องกัญชาบรรพบุรุษก็เล่าต่อๆกันมานะครับ โดยเฉพาะคนที่จะมาแก้บนเนี่ยก็จะบนด้วยกัญชา แล้วทุกครั้งที่บนแล้วก็ทุกคน ก็สมความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นโชคเป็นลาภหรือทำงานทำการอะไรก็แล้วแต่ แล้วก็มาเมื่อเช้านี้ ได้ข่าวว่า เขาปลดล็อกวันนี้ มาดูแล้วมาทำความสะอาดอ้าว ก็มีบ้องกัญชามานะฮะแล้วท่านที่เห็นอยู่แล้วก็มีกัญชาอยู่หนึ่งห่อ ผมคิดว่าคนที่มาแก้เนี่ย เขา รอมานานแล้วเพราะช่วงนั้นก็ยังผิดกฎหมายอยู่ แล้วก็ต่อไปเนี้ยผมคาดว่า จะต้องมีมาเรื่อยๆเพราะเมื่อก่อนเนี้ยก็มีอย่างเงี้ย ตลอดมานะครับขอรายได้ สมความปรารถนาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นงานการ ที่หมู่หนึ่งบ้านลาวตำบลเทวราชอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองครับ ขอบคุณรัฐบาลด้วย ไม่รู้ว่าใครไง